สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่ฮุนนี่วงวินเนอร์เปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเอง เพื่อที่จะทำรายการของตัวเอง แล้วก็เอาเหล่าบรรดาศิลปินในตึกดำเนี่ยมาเข้าร่วมรายการด้วยนะคะ ล่าสุดวันนี้นะคะมีการอัพคลิปเป็นคลิปที่ 2 นะคะลิซ่าพูดถึงฮุนนี่ว่าสำหรับฉันแล้วเขาคือนักต้มตุ๋นค่ะ ที่เล่น TikTok ฉันไปช่วยพี่เขาค่ะ พี่เขาบอกว่าพี่เขาจะเลี้ยงข้าวเอง ต่อมาก็ไปกินข้าวด้วยกันค่ะ ดงยอกวงไอคอนก็บอกว่าเคยไปกินข้าวกับลิซ่าครับ ไปกัน 3 คน หมายถึงลิซ่าดงยอกแล้วก็ฮุนนี่ค่ะ ลิซ่าบอกว่าพี่ฮุนเขาบอกจะเลี้ยง แต่วันนั้นเนี่ยไม่ได้เอาบัตรมาค่ะ ตัดภาพมาที่ดงยอกกำลังนึกอยู่เลยค่ะว่าสรุปใครจ่ายเงินนะวันนั้นน่ะ เลี้ยงไหมนะ ผมจ่ายไหมนะ แล้วก็คิดออกทันทีเลยว่าจริงด้วยสิผมเป็นคนจ่ายนี่นะ ตลกมากค่ะทุกคน ดงยอกก็เกือบลืมไปแล้วนะว่าตัวเองเป็นคนจ่ายเงินนะคะ นี่มันแก๊งอะไรกันครับเนี่ยฮามากเวลาพูดแฉกันนะคะ พี่จินวงไอคอนที่นั่งข้างหลังก็ขำไปด้วยเลยค่ะ พี่ฮุนเลยกลายเป็นคนหลอกลวงในสายตาลิซ่าไปแล้วนะคะ มีการพูดถึงเรื่องที่ฮุนนี่ชอบถอดเสื้อด้วยนะคะ และคำแนะนำของทุกคนเหมือนกันหมดเลยค่ะ บอกให้ฮุนนี่เนี่ยหยุดถอดเสื้อเธอ รู้ว่าออกกำลังกายน่ะมันเป็นเรื่องที่ดี แต่ถอดเสื้อบ่อยเกินไปเนี่ยโชว์เยอะเกินไปค่ะ อารมณ์แบบจะถอดอะไรมันทุกที่นะลิซ่าก็เลยตกใจที่ทุกคนคิดเหมือนกันเลยค่ะ และบอกว่าพี่เขารู้ไหมคะว่ามันผิด นั่นแหละค่ะคือปัญหายายลูกสาวคือต่อยหนักมากค่ะทุกคน หยุมพี่ฮุนอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ มีแต่คนแซวพี่แรงนะ พอถามถึงคำถามหนึ่งบอกว่าอนาคตคุณจะมาปรากฏตัวใน vlog ฮุนนี่อีกไหม ลิซ่าบอกว่าไม่ค่ะ ไม่แน่นอนค่ะ แล้วก็ลุกเดินหนีไปเลยค่ะ น้องตัดเยื่อใยมากค่ะทุกคนแกล้งพี่นะ ถ้าหนูไม่มาแล้วใครจะมาล่ะคะ รายการของฮุนนี่ก็จะอัพทุกวันพฤหัสนะคะทุกคน คิดว่าน่าจะมีภาคต่อจากคลิปนี้นะคะ เพราะว่ามันสั้นเกินไปเพียง 6 นาทีกว่าเท่านั้นนะคะ ไม่แปลกใจเลยที่ทั้ง 3 คนสนิทกันนะคะ เคมีเข้ากันมาก โบ๊ะบะกันสุดๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าทุกคนสงสารใครสุด สงสารพี่ฮุนนี่ที่โดนเพื่อนหยุมหัว หรือว่าสงสารดงยอกที่เสียตังค์เลี้ยงข้าวแทนพี่ฮุนนะคะ จากความสัมพันธ์โรงเรียนสอนเต้น X Academy แก๊งเต้นในวันนั้นสู่มิตรภาพแก๊งนักต้มตุ๋นในวันนี้ค่ะ หยอกหยอกเด้อ นี่มันเป็นรายการของพี่ฮุนนะ แต่ว่าเอาเพื่อนมาแฉตัวเองนะคะ คือเรียวมากๆ ความสัมพันธ์ 3 คนนี้คือน่ารักมากจริงๆนั่นแหละ ดีใจที่ตอนนี้เปิดเผยออกมาได้แล้วนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยกว่าจะมีโมเมนต์ศิลปินร่วมค่ายเดียวกันเนี่ยยากเย็นซะเหลือเกินนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ 3 คนนี้เนี่ยไปออกรายการวาไรตี้กันแบบจริงๆจังๆสักทีนะคะ คงจะสนุกน่าดูเลยค่ะ เพราะว่าเซนส์วาไรตี้คือดีมากๆค่ะ วันนี้นะคะเหล่าพี่ๆแดนเซอร์ในตึก YG ก็มาลงสตอรี่ด้วยนะคะ เป็นภาพขอบคุณสาวๆ BLACKPINK ที่ซื้อหูฟัง AirPods Max ให้นะคะ สาวๆ น่ารักมากเลย แล้วก็สายเปย์ด้วยค่ะ เปย์หนักอยู่นะ อันนึงก็เกือบ 20,000 เลยนะคะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บ